รายละเอียดพวกสเปคต่างๆก็ดูตามช่องอื่นๆได้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู <laughs> แต่ยังไม่เลยตอนนี้ไม่มีที่จอดไม่มีที่จอดไม่มีที่จอด
พอดีว่าเขาโคตรอยากได้เลย Dax
Okay.
ST หนึ่งสองห้า แต่เมื่อวานบอกโอ๊ยอยากได้อยากได้ คือเราก็แบบลังเลอยู่ แต่ว่าก็คงจะมาออกแหละ ดูสิ รีวิวใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวไปออกแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ฮะ
ออกเลยไหม
ออกอะไรมีที่จอดที่ไหน
ฮะออกเลยไหมไปจอดในบ้าน
สวยนะสีนี้เทาลัมโบเนี่ย
เออ ออกเลยเปล่า
ฮะ
ออกเลยเปล่า
ไม่รู้ ซื้อให้ปะล่ะ
เออ มีการไม่รู้ด้วยไม่รู้
ซื้อให้ปะล่ะ
เดี๋ยวให้เขาเอารถลง
เอาลงทำไมเอาลงทำไมครับจะซื้อเหรอครับ
เอกสารน่าจะเสร็จแล้ว
ไหน
เอกสารน่าจะเสร็จแล้ว
เราต้องขอบคุณนะครับที่ใจดีออกรถให้โดยการดาวศูนย์บาทที่เหลือให้ผมไปผ่อนเอง <laughs> ต้องขอบคุณใช่ไหมฮะแถมมาของเล่นไปขายอีกนะกันดั้มหายไปสามกล่องนะครับเมทัลบิลฮอตทอยอีก
ฮะ
มาร์คสี่สอง
รู้ด้วยเหรอ
มาร์คสี่สองกับมาร์คแปดห้าหายไปไหนครับฮอตทอยผมฮะ
เราไปอยู่ในนั้นแล้ว
มันดาวศูนย์บาทไม่ใช่เหรอชั่วร้ายมากคนนี้ ถึงว่าทำไมเห็นมีเครื่องสำอางเข้า
ไม่มี
เขาบอกว่าเป็นรถคันแรกของจังหวัดสุรินทร์นะฮะและคันต้นๆของอีสานใต้โดยเฉพาะสีนี้เทารัมโบอ๋อตอนนี้ครับน้องๆก็กำลังจะเอา surfboard ไปเล่นนะฮะอันนี้ก็เขาจะเอารถลงให้นะครับ บอกตั้งแต่เอามายังไม่มีการเอาลงเลยครับนี่พี่เก๋จะเอาลงยังไงครับกระโดดขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยยางยางมันมีสองแบบใช่ไหมยกลงแล้วถ้าเราไม่เอานี้ก็ต้องยกขึ้นคืนใช่ไหม <laughs> ไหนเห็นเขียนไปแล้วนี่เป็นไงครับรถเบาไหมครับเดี๋ยวขอขอคล่อมก่อนได้ไหมอ่ะเออเอาตรงนี้แหละนี่ตอนนี้จะลองให้เนี่ยแจนเขาเป็นคนคล่อมนะครับว่าความสูงถ้าเทียบเฮ้ยเก๋เป็นไงสูงวะเทียบกับ ซี ที
ก็น่าจะเตี้ยกว่านิดนึง
อ๋ออย่างนี้ผู้หญิงก็ขี่ได้สบายเลยดิ
เพราะว่า ซี ที เราต้องเขย่งสองข้าง
อ๋ออันนี้เป็นไงเท้าเต็มไหมฮะ
ไม่เต็ม
อ๋อแต่เกือบแล้วน้ำหนักรถอะ
ก็เบานะ
เบาปะถ้าเอาขาขึ้นข้างหนึ่งอะถ้าขาพักขึ้นเป็นไงเบาเลยปะจอด
เบาเบา
ตอนนี้เราก็ให้พี่เก๋ลองจับอันนี้รถนะฮะลองให้เอาเท้าขึ้นสองข้างนี่ครับคนนี้เอารถเขาไปตั้งทั่วร้านแล้วก็นั่งนะฮะยังไงเนี่ยฮะอยากได้วิวไม่หรอกเมื่อกี้แสงมันไม่พอเราถ่ายรูปนิดนึงผู้เท้ามันยืนเต็มเหมือนรถมันเล็กเลยนะ
มันเบากว่า ซี ที อ่ะ
อืม
มันรู้สึกมันเบากว่า
นี่พูดได้เลยนะฮะคันแรกของจังหวัดสุรินทร์นะครับมาก่อนเลยครับที่คับเฮาส์สุรินทร์ที่คุณเฮงยานยนต์นะครับ รถอะไรก็มาเร็วสุดแล้วของที่นี่อะ <laughs> เป็นไงครับความรู้สึกคันแรกของสุรินทร์ครับ ซื้อให้ตัวเองครับ
สรุปใครอยากได้
<laughs> แถมเอาโมเดลผมไปขายด้วยครับ ฮะ เอาฮอตทอยผมไปขายฮะ
เอาก็เห็นอยากได้ ก็จัดไป
อ๋อ น้ำตาไหลแทบไหลริน ส่วนในรีวิวเปิดตัวให้ดูที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูได้ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการชุบชีวิตนะครับ ทางเหมือนทางก็ต่อขั้วแบต
ตอบแบบ
แบตอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยครับ เนี่ยแบตเตอรี่
อ๋อ แบตเดียวกับพวก ซี ที Monkey นะครับอันเดียวกันเลย
ใช่ครับวายทีแซด สี่ครับ
เอ๊ะแล้วแบตอะไรนะ ฟอสเฟตลิเธียมที่ช่างเหวินกำลังวิจัยและพัฒนาอยู่ฮะ
ตอนนี้กำลัง
ใส่ใส่ได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวให้
มันจะเบาลงใช่ไหมนี่แบตลิเธียมแต่แต่เราจะใส่แบตตามหลักของเขาก่อนเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ใส่รถวิบากกัน
อ่าเป็นตัวนี้ครับ เป็นลิเธียม อ่าใช่ ใช่
ถอดยังไงเนาะแบตไม่เคยได้ดูเลยอ๋อจิ้มใช่ไหมเหมือนกัน
กด
อืม
ใช่
วิธีกดมันคลิก แล้วก็หมุด มันเป็นหมุดนะฮะ ไม่ใช่น็อตนะครับเพื่อนๆ
เป็นหมุดครับ
มา
อืมจะเรียกแบตแบบ maintenance free ครับเป็นแบตแห้งนี่แหละครับ
maintenance ฟรีครับตลอดชีพครับ
อ่า
เอามาปุ๊บช่างเปลี่ยนให้ฟรี
ตัวนี้จะมี warranty ให้นะครับ warranty จะอยู่ที่หกเดือนหรือว่า ห้าพัน กิโล
อืมครับ
ถ้าเกิดแบตมีอาการเสื่อมก่อนระยะเวลาเนี่ยสามารถนำมาเคลมได้นะครับ
เดี๋ยวผมขอลองจอดทิ้งไว้หกเดือนได้ไหมฮะ มันจะเสื่อมไหม เสื่อมตั้งแต่เดือนแรก
ยังไม่ไหวใช่ไหม
อ๋อ ก็เพื่อนๆซื้อไปก็อย่างน้อยก็สตาร์ทมันหน่อยนะฮะ อย่าจอดทิ้งไว้นาน
ใช่
เอามาขี่แล้วห้าโลสิบโลก็ยังดีนะ
อ่า
อ๋อ กุญแจเปิดตรงนี้ จะบอกว่าผมไม่ได้ศึกษาคันนี้มาเท่าไหร่เลยอะ ยังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เอา
ประแจเฉพาะทางมันค่อนข้างที่จะ fix มาเลยนะครับตัวสั้นนะครับตัวนี้
เอาแล้วมัน อ๋อ ต้องเป็นตัวสั้น
ใช่ถ้าเป็นตัวยาวแบบเนี้ย
มันจะเอาเข้าไม่ได้
มันจะชนแฟริง
อ๋อครับ
อ่า
น้ำมันนี่ก็ สามจุดแปด ลิตรนะครับ
ครับผมน้ำมันก็เติมได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งแก๊สโซฮอล์เก้าห้าแล้วก็รองรับถึง อี ยี่สิบ
โอ้เฮ้ยคันนี้ เก้าสิบห้า อย่างเดียวแหละ <laughs> อย่าไปอันนี้เลย อี ยี่สิบ มันบางครั้งมันต้องมันชอบระเหย ถ้าเราไม่ขี่นานๆ
อ่าใช่ใช่
ครับผมใช้เก้าสิบห้า
แล้วก็
ดีกว่านะครับ ถ้าใครเอามาจอด ผมเห็นในคลิปบางคนตอนนี้เริ่มรื้อแล้วนะครับ บางคนหน้าบางคนหลังรื้อกันแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใส่การ์ดอะไรบ้าง ตอนนี้คือของแต่งบางมันยังไม่ได้ออกมากมายนะแต่ว่าโดยรวมอะของแต่งพวกนี้มันใช้ร่วมกับ Monkey กับ ซี ที ได้นะฮะ หลายชิ้นเลย แต่ก็ต้องดูว่าเราชิ้นชิ้นไหนใส่ได้บ้าง ใส่ไม่ได้ ใส่แบตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วแล้วแต่ยังไม่ยึดหมุดนะฮะ เรามาทดสอบไฟกันก่อน ติดไหม ช่างอาจจะใส่ผิดก็ได้ตรงนี้ เฮ้ยมีกระพริบตา มังกี้ หมาหรือเปล่า หมากระพริบตา นะฮะ เอาลูกเล่นน้อยๆของเขาน่ารักดี แต่สตาร์ทติดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ติดแล้วเนาะ โอ้ระดับนี้ เหมือนการชุบชีวิตเลยอะตื่นเต้นอะ จะบอกให้เติมให้เต็มแล้วก็เกรงใจ
เบิกบินมาเลยเบิกบินมาเลยเบิกบินมาเลย มา
บอกถ้าเติมให้เต็มมาได้นะผมจะขี่เก้าหนึ่งจะหมดถังแรกวัดน้ำมัน
อ่า
เออเอาเอาไหมฮะอันแรกได้ไหมฮะเทียบอัตราสิ้นเปลืองฮะเต็มถัง
อัตราสิ้นเปลืองนะ ไปมาเต็มถังมาเต็มถังมาเต็มถังมา
สามจุดแปด ลิตร
ดูสต็อกน้ำมันด้วยนะมันเหลือพอไหม
เอาแล้วนี่เป็นการปล้นน้ำมันซื่อๆครับ บอกตัวน้ำมันเป็น curve แบบไหนนะฮะ
ประมาณนี้ครับเนี่ยตามตรงรถเลย
อ๋อเอางี้เราจะรู้ได้ไงขีดแรกขีดสองอะไรอย่างงี้มัน
ตรงไป ขีดแรกอ่าถ้าขีดที่มันเริ่มกระพริบตรงนี้ครับ เนี่ยถ้าขีดเนี้ยมันเริ่มกระพริบแสดงว่า อ่าน้ำมันในถังเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า
พูดง่ายก็จะขี่อย่างนี้มันเคลมไว้ที่
ศูนย์จุดห้า อ่า
ตามใบคือต้องหัวเจ็ดสิบหกสิบหกจุดเจ็ดโลลิตร
อ่า อ่าที่ความเร็วไม่เกินหกสิบนะครับ
ความเร็วไม่เกินหกสิบนะครับก็คือถ้าเกิดมันกระพริบแล้วเราอยากขี่เกินหกสิบเราจะขี่ได้ประมาณสามสิบโลโดยประมาณ
อ่า ใช่
อันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณทางครับเฮาส์สุรินทร์และคุณเฮงยานยนต์นะครับสำหรับน้ำมันตลอดชีพเอ้ย แต่เฉพาะถังเลย นะฮะเราก็จะทำว่าไอ ลองดูว่าเราจะวิ่งได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองทดลองโดยการแบบให้มันหมดจนเข็นเลยอะ
ครับ อ่า
เราจะได้รู้เลยว่าเท่าไหร่
ตัวนี้อ่าโทษทีนะครับลูกสูบจะไม่ใช่ สี่สิบแปด มิลถ้าแต่ถ้าเป็นตระกูลตระกูลเวฟร้อยสิบจะอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลอันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันจะลดจากสเปค
อืม
ห้าสิบสองจุดสี่ standard น่าจะลดมาอยู่ประมาณ
อืม
สอง มิลเหลือ ห้า ประมาณ ห้าสิบ มิล
ก็คือเป็นเครื่องของมังกี้รุ่นห้าเกียร์
ใช่
ครับ
มังกี้ห้าเกียร์สังเกต
การซ่อมแซมการดูแลก็เหมือนกันใช่ไหมฮะแต่ตัวนั้นมันเป็นคลัตช์มือเนาะคลัตช์
ใช่ครับเขา
manual มันจะ
อ่าเป็นอันนี้เรียกคลัตช์อัตโนมัติ
ตรงนู้นอันนี้เป็นเกียร์ โรตารี่ขี่เกียร์วน
อ่าเป็นโรตารี่ใช่เป็นเกียร์วน
ครับมีอะไรต้องระวังไหมฮะคันนี้
ต้องระวังก็คือพวก อ่าที่เราเจอปัญหาบ่อยๆก็จะเป็นพวกเนี่ยพวกชุดโซ่นะครับที่เป็นขนาด
อ๋อครับ
สี่สองศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นข้อบาง
อ๋อครับ
อ่า แนะนำให้ลูกค้าปรับตั้งนะครับประมาณห้าร้อยกิโลเมตรนะครับปรับตั้งหนึ่งครั้งเพื่ออายุอายุการใช้งานของโซ่และก็สเตอร์นะครับไส้กรองอากาศ
อ๋อ ครับอยากรู้ ไส้กรอง
จะอยู่ตรงนี้แล้วก็เนี่ยครับสมุดรับประกันจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
อ๋อ ครับผมแล้ววิธีเช็คดูน้ำมันเครื่องเราเช็คยังไงฮะอยู่ตรงไหนวะ
มันเครื่องตัวนี้ครับ เนี่ยครับนี่
อ๋อตรงนี้แล้วเรา
ใช่
เช็คไงหมุนออกแล้ว
ตัวนี้ ออกแบบมาใหม่แล้วใช้เหรียญบาทไขก็ได้นะ
อ๋อใช้เหรียญบาท
เหรียญห้าบาทอ่าหมุนได้เป็นไขควงแบน
ครับ เราจะเป็นเส้นลงไปใช่ไหมแล้วเอามาเช็ดอะไรเหมือนกัน
ใช่น่าจะเป็นแบบนั้นรุ่นใหม่ๆเขาจะเป็น Honda นะครับจะเป็นสายคันเร่งสองเส้น มีจะสายดึงเร่งแล้วก็สายดึงกลับนะครับป้องกันสายคันเร่งค้าง
อืม ครับ
หลายคนจะสงสัยว่าปั๊ม เอ บี เอส มันซ่อนอยู่ตรงไหน
ครับตรงไหนครับ
เนี่ยครับ
โอ้โห
สายจอยเข้ามาในนี้นะครับ
อ๋อ
อ้อมใต้โครงเนี่ยอยู่ประมาณตรงนี้
อู้เรือรื้อทีไม่ลำบากช่างเหรอฮะ
หรือทีเนี่ย ลำบากมากเนี่ยครับ
<laughs>
อยู่ประมาณข้างในใต้ถังเนี่ย
โอ้ไม่ อืม
ครับ
ตอนนี้เราจะมาลองติดเครื่องกันนะครับ นี่เป็นการติดเครื่องครั้งแรกนะครับ ของคันนี้ ในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ เสียงจะเป็นยังไงเรามาฟังพร้อมกัน แม่ง spark บ่อยจัง <laughs> เสียงเงียบมาก เบิ้ลไม่ได้ เบิร์นอยู่ข้างในฮะเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวไว้ เสียงก็ ผมก็ไม่เคยฟังเสียงมังกี้ตอนแรกเนาะแต่เสียงมันเบานะครับเสียงเบาเลย
เบามาก
เสียงเบามันรถไฟฟ้าเลยอะ นี่ไฟหน้า ไฟหน้าก็เหมือน ซี ที เป็นมังกี้เลย โอ้เสียงเบาครับตัวไฟหน้าก็ไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูงก็เป็นสองอัน นะครับเอาไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ดูไฟเลี้ยวหลังครับ Full แอล อี ดี โอ้นี่ไฟเบรกลืมหน่อยเลย ไหนกดเบรกให้ดูหน่อยครับกดเบรกหน่อย โอ้โหแสบตา top speed ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองดูลองดูให้ขี่ไปสักพักเลยเดี๋ยวผมจะลองดูให้ว่ามันสุดที่เท่าไหร่ นี่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งแบตเตอรี่และน้ำมันต่างๆนะครับ ก็ส่วนการรีวิวต่างๆแม้กระทั่งเรื่องอัตราสิ้นเปลืองหรือไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟเบรกเดี๋ยวจะลองตอนกลางคืนดูนะฮะแล้วผมจะทำคลิป แยกมาให้ดูต่างหากนะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง ชีวิตติดเดินทาง Passion Journey นะครับผม ยังไงก็ ฝากติดตามต่อไปนะครับว่าจะทำคลิปคันนี้ยังไงบอกกล่าวรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆเพราะผมก็เพิ่งมาศึกษาคันนี้เหมือนกันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ